สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินชาบูกันนะคะ ที่ร้านเขาไม่ให้กินนะคะ
อ่ะ
เพราะมันมีโควิดค่ะ
อ่ะ วันนี้หม่าม้า ซื้อชาบูร้านประจำนะคะ ร้านพุงกางชาบูนะคะ มากินที่บ้านเนาะ เพราะว่าโควิดเขาไม่ให้นั่งกินที่ร้านเนาะ เดี๋ยว <laughs> อะไรอ่ะ
มีโควิด
มีโควิด ก็เลยซื้อมากินบ้าน อ๋อ โอเค อ่ะ วันนี้เราจะมากินชาบูกัน ชาบู ชุดนี้จะเป็นเนื้อล้วนนะคะ จะมีเนื้อทั้งหมดสามแบบเนาะ น่าจะมีสันคอวัว เนื้อหนอกเนาะ แล้วก็ อีกอันนึงจะเป็นเสือร้องไห้หรือเปล่า หม่าม้าไม่แน่ใจนะ แล้วก็หนึ่งชุดนี้ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ จะได้น้ำซุปสองแบบเนาะ อันนี้คือเป็นร้านประจำที่เรากินกันประจำอยู่แล้วกินมาตั้งแต่สี่ห้าปีแล้วคือกินร้านนี้ก็ไม่เบื่อเลย คือร้านพี่ปุ้ยเนี่ยคืออร่อยมาก ชื่อร้านพุงกางชาบูนะคะ ก็จะได้ผักชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งก็จะมีหลายผักเลย แล้วก็จะมีน้ำซุปสองอย่าง มีไข่ มีเส้นนะคะ ก็จะมีเส้นบุกแล้วก็เส้นอุด้งเนาะ มีข้าว ข้าวก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่นกับข้าวผัดกระเทียมเนาะ ส่วนน้ำจิ้มก็จะได้น้ำจิ้มมาสองแบบเนาะ เป็นน้ำจิ้มพรสึกกับน้ำจิ้มถั่วเนาะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็มี เคียงน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีพริกต้นหอมแล้วก็กระเทียมสับนะ อันนี้คือใส่ปนกับในน้ำจิ้มพรสึกคือตัวสีดำนะคะ แล้วก็มียำสาหร่ายนะ โห ซื้อเห็ดซื้อผักมาเพิ่ม บอกว่าไม่มีลูกมาเลย อ่ะเดี๋ยวหม่าม้าไปหั่นผักก่อนแล้วไก่อ่ะป๊า ตั้งโต๊ะเรียบร้อยนะคะ <laughs> โห เพลง ใช่เลยอ่ะ อยู่ร้านชาบู น้ำยังไม่เดือดเลย ผักแน่นมาก
เร่งไฟ
ใช่ ผู้ชายตีไข่ <laughs> กินชาบูบินโดรนได้ไหม
เบลเยียม เบลเยียมหยิบ กระดาษทิชชู่เปียกให้ป้าหน่อยลูก
อ่า ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะ เดี๋ยวมาม่าใส่ผัก แครอท เดี๋ยวใส่ไปทีละอย่าง ตั้งโอ เห็ดหอม แล้วก็นี้ หัวไชเท้า เห็ดเข็มทอง นี่ ข้าวโพดอ่อน เห็ดนะคะ เผือกไปสอง ป้าชอบ
มาถึงเปลือกอะ
อันนี้ต้นหอม ต้นหอมอะไรนะ ญี่ปุ่นเหรอ เออ เส้นบุก เส้นบุก ไหนเอาเนื้อลองดิป้า ใส่ไก่หน่อย ใส่ไก่ก่อน นู่น อ่า ตอนนี้ทยอยใส่ผักใส่ไก่ลงไปแล้วนะ ใส่เส้นบุก
ว้าว
อืม ของอร่อยกินที่ร้านหรือกินที่บ้านก็อร่อยนะป้าเนาะ
อืม
โฆษณาต้องเข้าละ เดี๋ยวมาม่าลองเนื้อหนอกก่อน มันต่อกันเป็นก้อนเหรอ อืม ลองนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวนี้จะให้ป๊าป๊าเป็นผู้รีวิวเนื้อ อืม เดือดใหญ่เลยอะ โอ้ เอาสิ กินสิ โอ้ กินกับไข่ อือหือ เป็นไงเธอ อะไร
อืมหวาน
โอ้โห สุกแล้วเหรอ
อืม
อืม น้ำจิ้ม อ้าว เออ อือหือ เป็นไง
อืมสดชื่น
อืม <laughs> อุ้ยเดือดใหญ่เลยอะ เดี๋ยวมาม่าขอตัวไปกินก่อนนะ กินไปบ่นไปไหนหันมาดิ ที่มาของพุงกางชาบู
ปวดหลังมาก โอ้ยร้านนี้ปวดหลังมาก
เป็นไงป๊า อิ่มไหม
อิ่ม
เรามองเหมือนมันน้อยเนาะ แต่พอกินแล้วกินไม่หมด สรุปเหลือเนื้อหนึ่งกล่องนะ แล้วก็เหลือ ผักน้ำ น้ำจิ้ม เหลืออีกเยอะเลย สรุปแล้วคุ้มมาก ตอนแรกมองไม่อิ่มไม่อิ่มจะไปซื้อเนื้อเพิ่ม จะไปซื้อผักเพิ่ม นู่นนี่นั่นเพิ่ม สรุป นั่งพุงกางอยู่เนี่ย